บ้านสไตล์ฮอลแลนด์นะครับ เจ้าของเดิมก็ ด้านหลังก็ทำบูติกเหมือนกันครับ ไม่ใช่บูติกครับ บาติกครับ แล้วก็ คุณพี่เจ้าของออเปียม house ซึ่งเป็น เจ้าของบ้านคนใหม่ของหลังนี้นะครับ ซื้อมาจากคนเก่าครับ บ้านเก่าที่สวยงามครับ เพียงแต่รีโนเวทหรือ ตกแต่งนิดหน่อยทำความสะอาด ปรุงทาสี ว่าเปิดเป็นที่ท่องเที่ยวได้สบายเลยครับ ของด้านในครับ จากดูด้วยสายตา ก็แบ่งเป็น นี้ส่วนที่กั้นเป็นห้องย่อย ก็มีเตียงนอนหนึ่งเตียง นี้ก็หนึ่งห้อง ถัดไปก็อีกหนึ่งห้อง ทางขวามือก็สองห้อง เปิดทะลุกันนะครับ ห้องขวามือ เก่าจริงๆครับ บ้านหลังนี้ Holland House in Lasem Indonesia สวัสดีครับ โอเค
Good afternoon. We are happy that two friendly people from Thailand come to visit us here in our town in Lasem. And they are coming here with their friends from Bogor. Thank you very much because you have visited this city, and I hope you will come again and send many other people who like to go to Lasem as tourists. We welcome them. So thank you very much.
Thank you.